สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านทอเจริญเนาะค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มื้อนี้ทางร้านจะพามาชมรถเกี่ยวข้าว ดี ซี ร้อยห้านะคะ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบหก หรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนาะจ้ะ รถสวยๆพร้อมใช้งานเด้อ แท็กดีทั้งสองข้าง ใช้งานได้ทุกระบบค่ะ เครื่องดี เกียร์ดีค่ะ ชั่วโมงน้อย กะราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ทางร้านเฮามีบริการส่งฟรีเด้อจ้า สามร้อยกิโลนะคะ เฮาบ่บวกเพิ่ม ท่านใดที่สนใจต่อรองก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์แปดเก้า เก้าสี่สาม สามห้าเก้าหนึ่ง ศูนย์แปดหก หกสามหก สี่หกสี่สาม หรือท่าน ท่านใดอยากทดลองขับ มาชมรถก็เดินทางมาได้ที่บ้านโนนงิ้ว ตำบลขามป้อม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามเด้อค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อ่า คลิปเรื่อยๆ ชั่วโมงการทำงานพร้อมนะคะ ไปเบิ่งพร้อมกัน เบิ่งคลิปการทำงานไปก่อน แล้วก็ใช้งานได้ทุกระบบนะคะ ตอนนี้รถบ่ทันได้เก็บสีนะคะ สีสันเดิมๆ ต่อรองได้เด้อค่ะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์แปดเก้า เก้าสี่สาม สามห้าเก้าหนึ่ง ศูนย์แปดหก หกสามหก สี่หกสี่สาม นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งเรื่อยๆนะคะ ไปเบิ่งพร้อมกัน ระบบ ปั่นเข้าออกนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ สีสันเดิมๆเนาะค่ะ รถบ่ได้ผุนะคะ ชมไปเรื่อยๆค่ะ ท่านใดที่สนใจคันใดก็ เอ่อ รถทางร้านเราก็มีเข้ามาเรื่อยๆ บ่เป็น บ่แม่นว่าสิเป็นตัว ดี ซี เจ็ดสิบ เก้าห้า ร้อยห้า ก็มีค่ะ ให้โทรมาสอบถามเด้อค่ะ อยากเบิ่งคันใดก็ลูกค้าก็โทรมาสอบถามได้จ้า ร้านตั้งอยู่บ้านโนนงิ้ว ตำบลขามป้อม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งชั่วโมงการทำงานนะคะ อันนี้คือใช้งานได้ปกติ อยากให้ลูกค้าได้เบิ่งชมคลิป เรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวช่างเราจะลงมาแล้วก็ขึ้นไปเบิ่งชั่วโมงการทำงานกัน รถบ่ผุนะคะบ่มีสนิม เดี๋ยวไปเบิ่งชั่วโมงการทำงานว่าจักชั่วโมงค่ะ รถคันนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ พันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ พันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แท็กดีทั้งสองข้างเด้อค่ะ บ่มีฉีก บ่มีรอยปะนะจ๊ะ ไปเบิ่งรอบๆคันเรา โทรมาสอบถามทาง หรืออยากเบิ่งรถ อยากสนใจรถคันใดเป็นรถไถเราก็มีนะคะ บางทีอาจบ่ได้ลงคลิป ค่ะ แท็กดีทั้งสองข้างค่ะ